เนาะตอนนี้สีตั้มสาวๆเนาะสาวๆเปรี้ยวขนาดเซ็งได้เลยแต่งตัวนี้เลยมาเซ็งได้เลยมาเลยสาวหวานสาวหวานสาวหวานบอสเท่าะไรไปเนี่ยฮะเออคือว่าเจ็บขาเป็นไง เมื ala, winter, winter um, ่อก uh, ี้กำลังแบบหยางธรรมดาหยางลงไว้ปวดกิ uh, ๊บเลยมันผลิกบะดเลยนะเลยพีตัวกระไดเหปวดเข่าเลยไะมปวดพีของเออเหตุนั่นอีน้อยเบ้าดอกมือนะเมื่อกี้หยางลงไว้ปวดมันกำเริบอันนี้เขาสิไปอันไปใส่อันบอดไปไปที่ไปที่ไปที่ไปไปไลยแพ่ภายในเห็ดนะมค 3 người Ủa? sẽ chia sẻ lần đầu Không, chỉ một người 2 người Nếu ghi là tổ, tổ nhọt, như thế nào? Tổ nhọt Thôi thôi, tổ nhọt đi Nếu to là tổ nhọt Để tổ nhọt Ờ 5 là tổ nhọt hả? Tổ nhọt Thôi thôi đi, chứ bộ lông clip là giờ này Khá bộ lông clip là giờ này Khá sao sao, react luôn, Ờ นอนชาหมูนอนอยู่กันของไม่เดือดไปซื้อบริสุทธิ์ยาวซื้อมีเราซื้อมาไปเลยอยากรองเลยของไปซื้อไปกูถ่ายได้ตี้กูหล่อเลยเอาแจงบ่แจงแจงแจงไอ้ไฟไอ้ไฟอุ้ยขดสวยเลยดีออกเห็นมึงดีออกอ่ะน้องถ่ายวิดีโอเลยอ่ะถ่ายวิดีโอเลยสมุนไไรงู้สวยอ้าวพี่ทอน พึ่งไปย่ามาได้แล้วมือนเด็กไปย่างูาติดไปนะอยู่เป็นนาทไ่ไหเป็นบาทปะยางหอกวะเนี่ยอะหมูเห็นไปหาเจ้าหมูเห็นเครยไปหาเจ้าหองเว้ยย่างหอยย่างหอกแล้วปะคือไปย่ายหอกทาสัตว์สีมาแล้วทาผงหลียทางหลี่เหรียป่ะอ้าอยู่ลูกอันนี้ซีมือเหียวซีมือันดีแล้วนะ หม่ไปอะมันสายเกินไปนะนะพี่ทอนมันสายเกินไปวะทอนเมื่ออื่นได้ปุ่มนะโอเคใครากได้คือไปเอานังโยกอะไรครับยืได้หมดนะคอยเยื้อคอยเสียไม่ส่งเลยเขานอนลืบตื่นคอยร้ายใครจะพูด เอาไอมีมาทำไมได้มีเอาไฮสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมได้มือเนเด้ลืมอยังอันไปหาจาเหรอไปหาจายยฮะหาจารเ์เอ้าขวนเด้อืมเอาไอ้มีออกทำไมได้มี บังยังบังยังเสียซานเรื่อนี้ก็เาสียงาอนี้โดนไปแล้วโดนแล้วน่ะงงายดิสนีย์โอมีเสียงหน่อยนึงกัิวเลยนะเอาลงเป็นเอาลงเป็นนังเลยป็นนางเลยเรอไบนเรือบนเรือแบนค่แต่อ่ายูทูบบ่เอเฟซบุ๊กเอเฟซบุ๊กอน๋อแบนคือตามสาวๆขึ้นแท็กซี่เนาะ phải nặng lắm cái này đó các cháu gì sẽ lốp phết kỳ năm hôm rồi oh, anh ạ lông youtube rồi <laughs> <laughs> <alone and> Youtube anh <laughs> lông youtube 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 vi ờ sư phạm lụt lại rồi cho nặng nạ đi cho mọi nặng à hiểu let's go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  mua hỏi em mà đôn à oh yên vậy Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho พยมมีมาลมเอด้บ่อเลยพี่การลงธรรมดาเดี๋ยวจะไปหาอยู่ตาวัสดจ่ายเลยนายกูล่อไจังได้แล้วได้แล้วได้แล้วะอซ้าจกจ่ยร้ิไม่ซับแล้วตอนนี้เรับสี่ไปลอยกระทงเสึงว่ากระทงอยู่อยูนใเเข้าไปลอยแล้วเนาะแต่ว่าเฮาวัน เอามาแบบคนลาวเขาเองนะเขามาแบบเพราะมันเป็นมันเป็นว yup> ันน like, uh, ok ั้นวันศิลป์นะวันศิลป์เพลงเนาะงกัจ้าจะมาถามใหครับไปกินเธอเนาะปกติไงคนละสิบพันเขาขึ้นป่ะนะนาะแอมดาวแล้เออนสาวพันแอมดาวบิวตี้ฟูลยูบิวตี้ฟูลเวลาถึงแซงก็ เชื่อว่าทายุส้มที่มาเที่ยวเนาะเพิ่ก็ด้มาเบิ่งแม่น้ำเมื่อกี้เอแสนหนึ่งวะอาแพงแท้เออหยบแพงเบอร์ดเบอร์ได้เบอร์ดอดเบอรด้อเบอร์เด้เบออ้บอ้ ยนันเลยนี่ฮะาิตาคนเต็มเหรอนะตหอนเว้าวเราตอนนี้เขาขึ้นเทือนะเพิ่นเบาเพิ่นอยากได้อนคนละสิบพันแต่ว่าเขาบกขึ้นเนาะเข่ายางไปแล้วเออเพื่นเออนะคนละสิบพันเเทคนิคลับเออเทคนิคลับอ๋อเพื่นน่าสนใอคสวยเลยนี่อาทองฝาเห็นปะอฝาค บอมันเ,เป็นวิวดีโอเลยเออวันศิลป์เนอถ้ากษังเกตเนาะพระจันทร์เต็มดวงเมื่อนี้วันศิลป์เนอะน่ายผู้ชมเป็นวันพ่ะว <g ül> ันศิลป์ถ <c oughs> ่ายภาพให้คอยบอ่เออถ่ายรวมถ่ายรวมเห็นอ <c oughs> <c oughs> บอเอ,เอียวอนันแสงไฟมันจะถอดอยู่หน้ามันะคร <c oughs> ั้งแรกวะ first time วะ first time นั่นคือขวนะัวเนาะเด้กระทงพี่น้องตอนนี้กำลังสี่ขึ้นโคอาขึ้นเนะทือเนอะ lady f เ r ร t ครับวะไล่ลงนี่เจ๊สิวาเนะนี่เห็นเราถ่ายเรือนนี่ถ่ายต้นออกไปนอกเพียงแายเดี๋ยวเราเาออกไปนอกนะ ออกเลยวะเรือทาก็เจ้าลายคนวะโอ๊ what อธิษฐานแล้วเอออ๋อแล้วโอ้ขอให้อันได้ได้อันแป้งงามมันบ่เขาอยากจบจบซะวะไปเร็วไปเร็วไปเร็วจบนะขู่อันนี้เป็นคาโปนะเป็นโขนและเป็นคาโปกีตาร์ใต้

ต้องยายามโอยยาะยาด้เียวกยข่มมาเครับแบบมาารกระทงเนาะกระทงลกระทงคนเดียวนะสายโส่เหรอสายโส่เนี้สาวันอัตะปืนครับแม่ราจะปัสเนาะตออธิษฐานก่อน โอ้มียังเขาจะมาตัดฐานเลยแล้วครับประจันเต็มดวงแล้วม um, ันเนี่ยนะ How you feeling นี่ทองเพลงดูดังเร็วะดังเร็วะเี่งยังวะเทงแบกือบอลอันไททานอกนะเอวิน่ยจะไทยนะไก่ลคนวะ ต้องถ่ายนี่เลยเจ้าต้องเอามือออกนะเนี่ยโอเคถ่ายก็ตื่นว่าถ่ายเนี่ยว้าวว้าวว้าวลอยกระทงแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวสิพากันกำลังสิเมื่อนกำลังสิเมือนะตอนนี้เนาะเราว่าจับอันจับเอาแต่ละเลดี้เนี่ยจะเอาแต่ละเลดี้เนี่ยได้เยี่วะได้เยี่วะได้เยี่วะเลดี้แบบเลดี้ซอฟมาซ่าแบบสตอกกจังอะไร้าเป็นห่วงพูดหน้าเป็นห่วงที่นี่เลย พ่อสุอเจ้าหยา่ามันไม่สิงลายนะเึ้นมาและะา้ว <c oughs> มันหนังเนาะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น,น,นเหมือนจมีอะไรเกิดขึ้นขึ้นอะไรไปรอกระทงมาซึ้นวารุ่มแห้งหลายเหมือนเนี่ยวะเทตุใดโบเห็นเทียนเทียนอะไรเลยนะอัะสิไปใช้ต่อน,นี่ไปตากแด

เขาปับสีอะมันเข้ากับผัวนะเออกับบรรยากาศเมื่อไหร่เขาขี่รถไปหล่อคนท่านคนอย่างต่างห่างโบราณอะไรผอมันเป็นเทศกาลเทศกาลนี่จังอ้าวเทศกาลอันนี้ได้ไหวประจันบรจุงชูอออจุงชูเอ้าโบแมนวันปีใหม่เด็กน้อยนะบนแน่ใจคือกันเออจุงชูแปลว่าวันไหวพระจันทร์จะเป็นวันไหวพระจันทร์ธางุล้านลูน่าล่ะลูน่าอะไรเออลูน่านิวเจียน่ะปอ ถามแอมดาวเรา speaking English very ปเซ็งแอมดาอ๋อคือว่าถามใครมั้งนะเซงเอาเดยเซงสุดร้ายดรตะกี้สุายเป็แต่คนคนหมดรายเนาะตะกี้คนหลายรุนเป็นนําโควิดปะโควิดนีปกติน่ะท่องเที่ยวละปกติมีแต่คณะงานเดียวเองลาวหนุ่มลาวนะทุกคนใครสนใจ อินบ็อกมาอะไรเด้อแต่ว่าพรุนี้มาโสดแล้วอยู่หลังหลังแคล้ายๆบออกเหรออ้าวบอสโสดโสดวัเนาะโสดวัดโสดก็ดีโสดใบกูโสดโสดสอยู่วะยอกยอกยอกยเอาสักูวันนี้วัน้านอื่งเลยสมองไม่ต้ไปไ่ได้ะ สองคนยืนอ่ไรเที่ยวไปไหมนอนเลยไปไหมเอวบางหางหน่อยอยากไปไหมเอวบางหางนอนไปชินโซเดียนถอยไอ้กูได้ปอดผู้สึกอะไรผู้สึกผู้สึกท่านนี้จะได้ขึ้นเนี่ยอยู่นี่เนาะผู้สึกว่าได้รอยกระทถนวะเอาแอ้วถึงร้อยไปทางหลัดวะนี่ครัช็อตคัทวะเหมื่อยไร แปลว่าคนเราลงเดินอยู่ในดงเอียงวะดงเวียดที่มีความหลับมันบอบเลยบ่โอ้ยู่นี่นู้ร้ายวะพอไปหลอกไปรุ่นนะเขามามานั่งมานั่งมาเห็นยังส่วนสาธารณะนี่อออเขาไม่ยังนนตักยังกันกับว่ามาเจาะเขาไม่หนักไปไม่ได้ไม่ใช่เลยไปรุ่นบ้านเขาเปิดเผยอ่าเปิดเผยนะบังคับเปิดเผยแบบมันเป็นอินเตอร์แล้วสากลแล้วมัน่าเป็นเรื่องธรรมดาของเขา ความเฮาเนี่ยยังตื่นเต้นแน่เพราะว่าเฮากระสวดเนี่ยผเคยมีแฟนมีเยี่ย What เอ็มดาวแอ็มดาวเดี๋ยวโสดเดี๋ยวโสดมีแต่คู่แท้เดี่ยวโสดมันเป็นคอนเทนต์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 เดี๋ยวเดี๋ังมืออะไรกระสวโสดป่ะเอ็มดาวกระสวดจากมือหนึ่ง้ะก็ได้เลยผูได้เลยโสดแล้วจ้ะ มันเป็นคอนเทนต์ขอโทษจะไม่ดีเรียนสิไปไซนี่สิพากันไปไซนี่เดี๋ยวไปเขาเมืองเมื่อกี้เราออกป่าเออไม่ได้เำาี่เขาเมืองวะเมื่อกี้เี่ไปลอยน้ำบอดีแหงว่ะคอยชิลอยน้ำเดี๋ยวคอยชิลอยอยู่ลอยอยู่เลยลอยอยู่ห้องว่ะโอ้ดมืแต่ตีนค่ะเพิงเดี๋ยวจับจับมือคอยแนบคอยขัดทางผมเปิดเวลาความทางนี่อยู่นี่ต้องเห็นได้เหี้ยวต้องเห็นอะไรกเลยเรียกว่าแลนด์แบบ ก็กวิธีขามทางยูเวนตง่ายๆรับตาแลยกัยางขามไปเลยดาวิดเดยวเป็นน้ำแสงไฟปะอ้าารแสงห่วพ่อไปแล้เป็นหน้าเหีย่ยคือพิดเ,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 เอ็นว่เหียแสงห่พอไปแล้วเออน้ i ย e ้อ i หลายลอะไเออมันมันภาพบ่ได้เนาะ <S <S แสงหลวพ,พอ่อไปแล้วอดาวดิเหมวอนหนอยางเนาะ ผู้ทีเหือออกผู้ดีแบบหน้าเอาก็อายใหญ่เอาเนาะอายใหญ่และบอสเนาบิ๊กบอสใส่เสือกอสปอนเซอร์เนาะสปอนเซอร์สปอนเอร์อ้กูวะเต็มอ็มร้อยทำงานนี่บุ๊คเ็มร้อยบุ๊คไอ้กูงานนี่บุ๊คหม่แหละบุ๊คใหญ่ ไม่ก็งหนาก็ใช้ได้อยู่อ๋อมันแสงยังเก่งอะอะไรโอ้ใช้ได้เลยมันแสงไหวมันเปิดตู้ไหนมันเปิดตู้ไหนเป็นอะไรท่าซ้ายเป็นอะไรบอดบอดคุณเคยห้องเงี้ยวมาเลยเลยโยยเบีดมูเบียดจนโต้แน่เลยเบิ้ดเหี่ยวเงี้ยวไม่ได้เหี่วเบิ้ดเหี่ยวมันเป็นถนนคนเดินเนาะแต่ว่าโม่เป็นถนนคนเดินมันทางกัคนหนังอ่าถนนคนหนังไมันทางกับซีมาย่างแบ็คพิงอยู่ทีลิกัสซีแบ็คพิงมาจากติดติดแน่นอนเดี๋ยวตีลิกัสซี่